ไม่รู้จะจัดการความรู้สึกตัวเองยังไงนะครับเพราะว่า นกได้ เคยมีปัญหากับลูกไปในเรื่องของ อะไรแบบนี้ไปแล้ว อืม เป็นการอธิบายนั่งอธิบายนั่งเว้านั่งหยังซึ่งบางเที่ย นกกับผิดหวังอยู่แต่ว่าแต่ว่าอีกความรู้สึกหนึ่งก็เข้าใจเพราะว่าเขาหักเนาะเขาก็เข้าใจลูกเวลาลูกรู้สึกอิหยังเขาก็สิคิดแต่ว่าเออเขายังเด็กเขายังเด็กแต่สุดท้ายมา มันก็เลยรู้ว่ามันมีคน support อะไรแบบผิดๆแบบนี้เยอะมากนะครับค่อยเอาใจหลังจากที่เขาถูกพอบนพอว่าเราก็จะมีคนเหล่านั้นค่อยเอาใจค่อย support กาย ทำให้เราเป็นคนร้ายโดยโดยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ทั้งที่คำสอนคำเว้าคำด่าคำหายของเขามันเป็นความหวังดีที่ลูกต้องจำหันลูกผู้หนึ่งบ่ได้มีแฟนคลับเลี้ยงเอาเองบ่ได้ยากเลยครับ เพราะว่ามีพ่อมีแม่สอนแค่สองคนสามคน แต่อันนี้ มีแฟนคลับค่อยสอนค่อยเอาใจยุบเป็นร้อย มันเลยทำให้เขาไม่ได้เชื่อนกร้อยเปอร์เซ็นต์บางสิ่งบางอย่าง แต่เขาก็ฮักพอที่สุดนะครับแต่ว่า เขามีคนเอาใจนี่แหละเป็นเรื่องทะเลาะเป็นเรื่องที่มีปัญหากันมาตลอดที่เป็นดราม่าเพราะว่ายังต่างคนต่างอยากเข้ามาหาอาย แต่เขามาบ่รู้ว่าสิเขามาใดกับเขามาแบบผิดๆเขามาแบบ support อย่างเดียวรักอย่างเดียวแล้วเด็กอ่ะ มันเลยยากครับ ยากแฮงจนว่าบางเทีนกคิดว่าให้ลูกกลับมาเรียนดีกว่า ให้ลูกกลับมาเรียนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบ่อยากให้เขาต้องมาเจอสังคมอีหยังแบบนี้แต่พอสุดท้ายแล้ว ก็อืมก็ต้องได้มาเฮ็ดงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว เขาต้องเดินต่อ เออชีวิตเขาต้องเดินต่อ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดอ่ะอาจารย์ก็เรียนไปนำทำงานไปนำคือเก่า เพราะว่าคือสิหนีบ่บ่บ่มุมปัญหาดราม่าดอกก็ค่อยแก้ไป นะครับ ก็จนกระทั่งว่า มีมื้อนี้ล่ะเป็นมื้อที่นกรู้สึกว่า เอออยากไปผ่อนคลายอยากไปรับบรรยากาศอันสดใสจริงๆก็อยากให้ไปกันหมดนะถ้ารู้ว่าเขาสิกลับสวยปานนี้ ถ้ารู้ว่าเท่าปานนี้เขายังบ่ทันได้กลับบ้านอยู่จังซี่เขาก็สิอ้าวไม่เป็นไรไปปลุกเอาแต่ปลุกคิดว่าเขาก็คงบ่ไป รู้จักนิสัยลูกเพราะว่ายังหนึ่งมันหนาวสองเขาเพิ่งนอนตอนตีสองตีสามตีสี่ก็ยังเห็น เห็นเห็นเห็นเขาอ่อนเฟซอยู่ เพราะว่าอย่างมันไม่ได้เป็นบ้าขึ้นนกนี่ที่นอนสองชั่วโมงตื่นขึ้นมาเราอยากไปหันไปนี่ก็สิคิดอยากไปก็ไป อืม แล้ว ก็เลยว่าแม่หอยแม่หอยพาแม่แตงตามไปนะ ก็เลยพากันน้ำกลนไปบทเฮียน ที่พูดเนี่ยไม่ได้บอกว่าอาอายไม่ดีนะ อยากบอกว่าอายยังเด็ก เขาเป็นผ้าขาวที่ผู้ใหญ่สิไปแต้มสีใส่ อยู่ที่เขาสิเลือกที่จะเป็นแบบใด นั่นล่ะ ก็เลยอย่าบอกว่า มันทำให้นกสอนลูกลำบากมาก เพราะว่าคอมเมนต์เหล่านี้หนึ่งไม่ได้กระทบต่อลูกพร้อมเด้ กระทบทางครอบครัวเขาพร้อม ทางพ่อทางเมียทางยาทางปู่ทางพี่ทางน้องเขาพร้อม บางเทื่อเขาบ่คิด ที่แรกเขาบ่คิดเขาไม่เห็นเม่นพวกนี้เขาอาจจะคิดว่า เออ ทำไมพ่อจ๋าไม่ได้ชวนน้องหรอ เขาอาจบางทีเขาไม่ได้รู้นกประเดี๋ยวมานั่งโพสต์ว่า อ่านก อธิบายว่าเมื่อคืนไปเยี่ยมพี่ออยจังสันจังสี่พี่ออยก็ได้ยินเมื่อคืนนี่ ชีวิตข่อยก็ได้จำเป็นต้องมานั่งอธิบายบ้าๆบอๆเพราะว่าคนคิดลบ